คุณรู้หรือไม่ หมู่เลือดของคนเรามีกี่ระบบ ทุกครั้งที่ให้เลือด ต้องจ่ายเลือดที่มีหมู่เลือดตรงกันมากที่สุด และรู้หรือไม่ การให้เลือดที่มีแอนติเจนไม่ตรงกัน ส่งผลอันตรายอย่างไร ระบบหมู่เลือดในปัจจุบันมีมากถึง 32 ระบบ หากผู้ป่วยได้รับหมู่เลือดที่มีแอนติเจนไม่ตรงกัน ร่างกายจะตอบสนองเสมือนว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกาย ทำให้เกิดการแตกของเม็ดเลือดแดง สามารถเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ได้ เช่น ภาวะซีด ตาเหลืองตัวเหลือง ตับม้ามโต หรือเกิดอาการเหนื่อยง่าย ซึ่งทำให้การรักษาด้วยการให้เลือดไม่ได้ผล นอกจากนี้ยังทำให้การจัดหาเลือดที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยยากมากขึ้น Minstenberger Subsystem เป็นหมู่เลือดรองที่พบได้ในบางเชื้อชาติเท่านั้น แต่พบมากในคนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การศึกษาในประเทศไทยพบแอนติเจนชนิด Mia ในแต่ละภาคดังนี้ ดังนั้นการให้เลือดผู้ป่วยในประเทศไทยจำเป็นต้องได้รับการตรวจหมู่เลือดระบบ Mia ก่อนจ่ายเลือดเสมอ เพื่อลดอาการไม่พึงประสงค์ภายหลัง การตรวจในห้องปฏิบัติการในปัจจุบัน วิธีสไลด์ ข้อดีราคาถูก ตรวจนอกสถานที่ได้ แต่ความไวและความจำเพาะต่ำ ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการอ่านผล วิธีหลอดทดลองเป็นวิธีมาตรฐาน ข้อเสียคือ ต้องใช้เครื่องปั่นเหวี่ยง ราคาสูง ใช้น้ำยาปริมาณมาก ทั้งสองวิธีไม่สามารถเก็บผลไว้อ่านภายหลังได้ วิธีคอลัมน์ ข้อดี มีความไวและความจำเพาะสูงสุด ใช้งานง่ายและสะดวก ข้อเสีย ต้องใช้เครื่องปั่นเหวี่ยงเฉพาะ ราคาสูง จึงนำมาสู่การพัฒนาวิธีการตรวจหมู่เลือด MIA ด้วยวิธีบนฐานกระดาษ ที่อ่านผลและแปลผลง่าย ไม่อาศัยเครื่องมือที่ยุ่งยากซับซ้อน และมีราคาแพง ประกอบด้วยกระดาษที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน 4 ชนิด คือ Elution Pad สำหรับหยดบัฟเฟอร์ Sample Antibody Pad เป็นส่วนที่เกิดปฏิกิริยาการจับกันอย่างจำเพาะ Flow Pad เป็นตัวกลางให้เลือดเคลื่อนที่ Absorption Pad ดูดซับสารเพื่อให้ปฏิกิริยาดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน วิธีการตรวจเพียงหยดและอ่านเท่านั้น หยดเลือดจากปลายนิ้ว หรือเลือดครบส่วนที่ใส่สารกันเลือดแข็งชนิด EDTA ประมาณ 1 หยด จากนั้นทิ้งไว้เป็นเวลา 7 นาที เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา และหยดบัฟเฟอร์จำนวน 7 หยด รออ่านผลประมาณ 10 นาที โดยสามารถอ่านผลได้ด้วยตาเปล่าหรือเครื่องอ่านผล การใช้ชุดตรวจหมู่เลือดชนิด MIA บนฐานกระดาษ ข้อดีคือ ราคาถูก ตรวจนอกสถานที่ได้ ใช้งานง่ายสะดวก และลดระยะเวลาในการตรวจ ใช้ปริมาณเลือดน้อยในการตรวจ ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการอ่านผล ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วย แบ่งเบาภาระหน้าที่ของภาครัฐในการบริหารจัดการเลือด เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วย และลดการนำเข้าชุดตรวจจากต่างประเทศ ค่ะ และนี่คือชุดตรวจหมู่เลือด MIA บนฐานกระดาษ ที่สามารถตรวจง่าย รู้ผลก่อนการให้เลือด ให้ผลลัพธ์ของการรับเลือดเป็นไปอย่างปลอดภัย